มาถึงเรื่องเล่าชาวบ้านท่านผู้ฟัง มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อป้าช้อย ป้าช้อยนี่แกเป็นโรคคอหอยพอก แกมากู้เงินยายของคุณทองดี แกจะมาที่บ้านตอนที่เอาดอกเบี้ยมาส่งให้ยาย นี่คุณทองดีเล่าให้ฟัง ยายก็บอกว่าป้าช้อยเนี่ยแกเป็นคนดีแต่แกจนน่าสงสาร บางทียายมีอะไรก็ให้แกเอาไปกิน อย่างพวกผักต่างๆฟักแฟงแตงกวาถั่วฝักยาว เพราะว่าที่บ้านยายเนี่ยปลูกเอาไว้ เยอะรวมทั้งกล้วยด้วย บางทียายก็ถึงกับให้ข้าวสารไปด้วย ยายบอกว่าป้าช้อยน่ะมีลูกหลายคน ผัวเป็นคนไม่เอาถ่านนะชอบเมา เมาทั้งเหล้าทั้งกัญชา ไม่ใส่ใจลูกเมียก็ปล่อยให้หากินกันเอง ป้าช้อยมีที่นาเอาไว้ปลูกข้าวปลูกถั่วเขียวแต่ว่ามีอยู่ไม่มาก ยายบอกว่ารู้สึกจะมีอยู่สามไร่ แต่ที่ต้องมากู้เงินยายก็เพราะว่า ต้องเอาเงินไปเสียให้กับคนที่ผัวป้าช้อยเนี่ยไปฟันหัวเขา เขาก็เรียกเงินไม่มีเงินก็ต้องมากู้ยายไปว่าอย่างนั้น ผัวขี้เมา เมาแล้วหาเรื่องใส่ตัวทำให้ลูกเมียเดือดร้อน ญาติทางฝ่ายเขานะไม่เอาไม่คบแล้วเพราะว่าทำให้เขาเดือดร้อนกันไปหมดคอยแต่จะขอยืมเงินจนญาติระอาเบือนหน้าหนี นี่นี่หมายถึง ผัวป้าช้อย ป้าช้อยมาคุยกับยายก็มีความทุกข์มาระบาย ทั้งเรื่องผัวไม่ดีทั้งเรื่องที่ตัวเองเป็นโรคคอหอยพอก โปนใหญ่เบ้อเร่อจนน่าเกลียดน่ากลัวเด็กๆเห็นวิ่งหนีร้องไห้กลัวแล้ว พวกผู้ใหญ่ก็มักจะหลอกเด็กว่าแกจะจับกินตับว่างั้น แกไม่ชอบเลยที่ไปหลอกเด็กแบบนั้นเพราะทำให้เด็กๆกลัวแกไม่ไว้ใจแก ทำอย่างว่าแกเป็นตัวประหลาด แกก็เล่ากับยายระบายเรื่องในอกบางทีแกก็ร้องไห้ไปด้วย มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันก็ไม่รู้แกจะพูดอย่างเงี้ย วันหนึ่งป้าช้อยเล่าว่า กรรมที่แกกำลังโดนมันสนองอยู่เนี่ยคงจะเป็นเพราะว่าก่อนนั้นตอนที่แก ยังเป็นเด็กอายุสิบสองปีนะ แกเคยทำมันเอาไว้ ยายก็ถามว่าเรื่องมันเป็นยังไง ป้าช้อยก็เล่าบอกว่าตอนที่อายุสิบสองนะ แกไม่ได้อยู่ที่บ้านแม่พาไปฝากให้อยู่กับญาติกันที่จังหวัดสิงห์บุรี แกก็ไปอยู่กับเขา เขาเป็นลุงกับป้า แล้วป้ากับลุงเนี่ยก็ไม่มีลูกกันเลยสักคน เพราะว่าป้าน่ะเป็นคนมีลูกยากท้องแล้วแท้งไปตั้งหลายคน อยู่ที่บ้านนั้นก็ไปช่วยเขาทำงานทุกอย่างที่เขาทำกันก็ไม่พ้นทำนาทำสวนทำไร่ แต่ที่แม่ต้องพาไปฝากเอาไว้ที่นั่นก็เพราะว่ามีลูกหลายคนมากแม่เลี้ยงไม่ไหวก็เลยต้องขอให้คนอื่นช่วยแบ่งเบาไว้เสียบ้าง ที่หมู่บ้านนั้นน่ะที่ป้าช้อยไปอยู่นะมียายคนหนึ่งชื่อยายดวง ยายดวงนี่แกคอหอยพอกใหญ่มากเลย ป้าช้อยเห็นเข้าก็ตกใจกลัวเพราะว่าเกิดมาไม่เคยเห็นคนเป็นอย่างนี้มาก่อน ป้าก็บอกว่าแกเป็นโรคเวรโรคกรรมแต่ยังไงเสีย ป้าช้อยก็กลัวไม่อยากจะเข้าใกล้แกเลยไม่เข้าใกล้จริงๆด้วย แต่แกก็ชอบมาขอใบมะกรูดที่บ้านป้ามาทีไรก็จะให้ป้าช้อยเนี่ยสอยให้ทุกที อ่าแกก็ต้องทำทั้งที่ไม่อยากทำเอาไปยื่นให้แก บางทีโยนให้แกเลยแล้วก็รีบวิ่งหนี ยายดวงก็ถามว่ามึงเป็นอะไรของมึง ป้าช้อยก็ไม่ตอบ ที่ทำอย่างนั้นก็เพราะไม่รู้ว่าโรคคอหอยโตนี่มันจะติดต่อมาถึงตัวเองหรือเปล่า ก็คิดไปตามประสาเด็กที่ไม่มีใครเขาบอกเล่าว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไงกัน แล้วยายคนนี้ก็ชอบเอาแกงนั่นแกงนี่มาให้ที่บ้านป้าเวลาวันพระทีก็เอามาให้ เชื่อไหมว่าป้าช้อยไม่กินเลย ไม่แตะต้องด้วย แต่ว่าแกไม่เคยบอกป้าหรือลุงว่า แกเกลียดกลัวยายดวงมาก วันหนึ่งป้าเนี่ยใช้ให้ป้าช้อยเนี่ยเอาข้าวโพดดิบไปให้ยายดวงที่บ้านของแก เอาใส่ถังหิ้วไป ป้าช้อยก็ไม่อยากจะไปเลยแต่ก็ต้องไป ไปเรียกแกอยู่ตั้งนานก็ยังไม่ออกมาเขาว่าแกหูตึงด้วยก็คงจริงอะเรียกต่อไปตั้งหลายคำจนแกได้ยินแกก็ออกมา ป้าช้อยก็รีบเอาถังวางไว้ให้แกหยิบเองถอยออกมาห่างๆ แล้วก็บอกแกว่าป้าให้เอาข้าวโพดมาให้แกก็ขอบอกขอบใจกันใหญ่ให้ศีลให้พรให้อายุมั่นขวัญยืนอะไรทำนองนั้น ตอนขากลับเนี่ย ป้าช้อยไม่ได้จับหูหิ้วถังนะจะจับขอบมันเพราะว่าไม่อยากจะจับตรงที่มือยายดวงแกหิ้วตอนที่เอาข้าวโพดเข้าไปในบ้านแก ยายดวงคงยังไม่รู้ว่าป้าช้อยนี่รังเกียจแกมาก ป้าช้อยเห็นแกทีไรขนก็ลุกด้วยความกลัวขยะแขยงแกทุกทีเลยแล้วก็กลัวทุกทีด้วย ว่าจะต้องเป็นอย่างยายดวง ที่นี่มีอยู่วันหนึ่งตอนบ่ายๆยายดวงมาคุยกับป้าที่บ้าน ที่ใต้ถุนบ้านป้านี่เองมีแคร่ไม้อยู่เอาไว้นั่งทำโน่นทำนี่ เอาไว้นั่งพักนั่งคุยกันเวลาแขกไปใครมาหาสู่เยี่ยมเยียนกัน ป้าก็ให้ตักน้ำให้แกกิน ป้าช้อยก็เอาขันน้ำที่เก่าๆนี่ตักให้แกป้าเห็นเข้าก็ว่าทำไมไม่เอาขันใหม่ละใบนี่มันเก่า ไม่ได้ใช้ แต่ป้าไม่ได้ว่าต่อหน้ายายดวงหรอกมาพูดทีหลังๆจากที่ยายดวงแกกลับไปแล้ว ป้าช้อยก็บอกป้าว่าฉันไม่รู้นี่ป้าก็เลยสั่งสอนคราวหน้าคราวหลังตักน้ำให้แขกกินอย่าใช้ขันเก่าๆใบนั้นอีกนะ แต่พอแกมาอีก ป้าช้อยก็ใช้ขันใบนั้นอีกอ่ะป้าก็เลยโมโหใหญ่ ถามว่าทำไมไม่จำสอนไม่จำเลยนะฮะ อย่าเอาขันเก่าให้แขกกิน ป้าช้อยก็ไม่ได้บอกป้าว่าเพราะอะไร แต่ความจริงก็คือว่า ป้าช้อยนั้นไม่อยากจะใช้ขันใบอื่นที่มันยังใหม่ๆเพราะว่าขันพวกนั้นน่ะป้าช้อยจะต้องใช้มันตักน้ำกิน แกก็กลัวติดโรคคอหอยพอกจากยายดวง ก็ไปรังเกียจแก แต่ว่าจะบอกป้าได้ยังไง ว่า ทำอย่างนั้นเพราะอะไร วันหนึ่งทำบุญเข้าพรรษาป้าก็ชวนไปด้วย แล้วก็อยู่ฟังเทศกันที่วัดทำบุญกันแล้วก็กินข้าวล้อมวงกินกัน มีเพื่อนบ้านกินกันด้วย ยายดวงก็มาเลยทีเดียวเอากับข้าวของแกมานั่งร่วมวง ป้าช้อยกินข้าวกำลังอร่อยเนี่ยหมดรสเลยอ่าทันทีทันใดอะแหละ นึกอยากจะไล่ยายดวงไปให้พ้น ก็กินไปก็คอยดูไปว่ายายดวงเอามือไปหยิบกับข้าวถ้วยไหนบ้าง ป้าช้อยจะได้ไม่ตักเอาแกงในนั้นมากิน ส่วนแกงของยายดวงเนี่ยป้าช้อยไม่แตะต้องอยู่แล้ว จำได้ว่าวันนั้นแกแกงเนื้อใส่ฟักทองน่ากินแต่ว่า ป้าช้อยกลับขนลุกด้วยความขยัดแขยงหวาดกลัว หมดอร่อยเลยกินข้าวแต่ไม่หมดชาม ไม่นึกอยากอยู่ฟังเทศอยากจะกลับบ้านเพราะยายดวงดันมานั่งฟังเทศอยู่ใกล้ๆป้า เอ๊นี่มันอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้นะ ตอนนั้นป้าช้อยก็คิดไปอย่างนั้น บุญกุศลที่นั่งฟังเทศในวันนั้นนะคงจะไม่ได้เลยเพราะใจมันไม่สงบมีแต่ความรังเกียจยายดวง พออีกไม่นานนักยายดวงก็มาที่บ้านอีก ป้าก็บอก ให้ป้าช้อยนี่ตักน้ำให้ยายดวงกินอีก ทีนี้จนปัญญาจริงๆก็ไอ้เรื่องขันน้ำเก่านั่นแหละป้าต้องด่าแน่ แต่ว่า ก็ป้าช้อยก็ยอมที่จะโดนด่าเพราะว่าที่บ้านป้านะมีขันกินน้ำอยู่แค่สองใบ เป็นขันอลูมิเนียมใบหนึ่งเก่าๆบุบๆใบหนึ่งใหม่กว่า ด่าก็ด่าเหอะ ก็ตัดสินใจใช้ขันใบเก่าตักน้ำให้ยายดวงกินอีก ป้าจ้องหน้าเขม็งเลย อ่า ป้าช้อยก็รีบหลบมาเสียโดยเร็ว ยายดวงไปแล้วโดนหนักเลยทีนี้ ป้าด่าสั่งสอนป่นปี้ไปหมด เสร็จแล้วคาดคั้น ให้ป้าช้อยบอกว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องฝ่าฝืนที่ป้าสั่งด้วยมันไม่ดีตรงไหนที่ป้าบอกให้เอาขันใหม่ตักน้ำให้ยายดวงกิน ป้าช้อยก็ไม่อยากจะบอกป้าเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าป้าบังคับให้ต้องพูดก็เลยพูดออกไป พอป้าได้ยินเข้าป้าถึงกับเงียบไปอึดใจทีเดียว แล้วถึงว่าไปรังเกียจแกทำไมแกไม่ได้เป็นอะไรร้ายๆอย่างนั้นหรอก มันเป็นเวรเป็นกรรมของแกที่ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วป้าก็เล่าว่ายายดวงก่อนนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไร มาเป็นในตอนหลังป้าก็ไม่รู้ว่าแกเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรไปกินอะไรเข้า ป้าน่ะบอกให้ป้าช้อยน่ะสงสารแก อย่าได้ไปตั้งข้อรังเกียจแกเลย แต่ป้าช้อยก็ยังกลัวยังเกลียดยังไม่อยากจะเข้าใกล้ไม่อยากแตะต้องสิ่งของที่แกจับต้องแล้วก็มัน มันเหมือนเดิมแหละ ต่อมาป้านี่เกิดมีลูกขึ้นมา ป้าช้อยก็เลยไม่ได้อยู่กับป้าอีกแล้วกลับบ้านก็ไม่ได้นึกหรอกว่าจะต้องมาเป็นคอหอยพอกบ้าง เพราะว่าป้าช้อยเนี่ยหลีกเลี่ยงหมดทุกอย่างที่ยายดวงแกหยิบแกจับ ไม่ได้ไปถูกเนื้อต้องตัวอะไรแกเลยแต่ป้าช้อยก็เป็น ป้าช้อยไม่รู้ว่ามันยังไง ก็เลยคิดว่าเนี่ยมันต้องเป็นเวรกรรม ที่แกรังเกียจยายดวงมาก มากซะจนเห็นแกแล้วขนลุกเกลียวอยากจะวิ่งหนี กรรมก็เลยสนองแกเห็นเห็นเลย ส่วนเรื่องผัวนั่น แกก็คิดว่ามันเป็นกรรมของแกเหมือนกันเพราะว่าก่อนนั้นน่ะ แกจะเกลียดเขามาก เขามาเกี่ยวพาราสีแกก็จะไล่เขาไปไกลๆแต่เขาก็ตื้ออยู่นั่นแหละ แกเคยเอาน้ำสาดเขาด้วย เขามาร้องเรียกที่หน้าต่างบ้าน แกก็เลยรีบตักน้ำสาดใส่เขาเขาก็ร้องเอะอะว่าทำอะไรเนี่ย แล้วบอกโอ้มันเย็นดีนะนี่เล่นสงกรานต์หรือยังไงกันจ๊ะป้าช้อยก็ว่าเล่นสงกรานต์บ้าอะไรล่ะฉันเกลียดแกต่างหากล่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมเลิกรา เจอที่ไหนก็พูดก็ทักถามชวนคุยอ่าป้าช้อยหนีเลย บ้าหรือไงตื้ออยู่ได้ วันหนึ่งเขาไปไหนมาก็ไม่รู้มาแวะขอน้ำกินขัน ป้าช้อยก็ไล่เขาก็ไม่ไปจะกินน้ำก่อน ป้าช้อยก็คิดว่าเออดีแล้วอยากจะกินน้ำใช่ไหม ก็ไปเอาขันเก่าเคลอะขละมาจากปากโอ่งที่ในครัว ขันใบนั้นเอาไว้ตักน้ำล้างถ้วยล้างชามก็สกปรกน่าดูไม่ได้ขัดได้ถูหรอก นั่นแหละตักน้ำในโอ่งนั้นที่ ก้นโอ่งร้อยวันพันปีไม่ได้ล้างเนี่ยเอาให้เขากินเขาก็ไม่ว่าอะไรกินหน้าตาเฉย ฮะชักได้ใจวันหลังมาขอน้ำอีก ไล่ก็ไม่ไปแถมขู่ด้วยนะหวงน้ำกินระวังจะเป็นโรคท้องมารนะ แล้วก็พูดว่าหวงน้ำท้องมารตกสะพานท้องแตกว่างั้นอ่า ได้เลยอ่าป้าช้อยก็คิดอย่างนั้นทำแช่งดีไปเหอะเดี๋ยวเห็นดีกัน ขันในครัวน้ำในโอ่งในครัวแล้วยังแถมเอามือจุ่มลงมาในขันด้วยทีนี้ ถือโอกาสล้างมือในนั้นซะเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำเข้าไปได้ยังไงแต่ก็ทำไปแล้ว แล้วก็เอาไปให้เขากินเขาก็กินมันจนหมดขันก็บอกชื่นใจจังอ่า ส่วนป้าช้อยเนี่ยแทบจะอ้วก มาขอน้ำกินหลายหนแกก็ใช้วิธีแบบเนี้ย จนวันหนึ่งได้ข่าวว่าเขาท้องเสียอย่างหนักแทบตาย หลังจากนั้นก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่าป้าช้อยก็ไม่รู้จริงๆเกิดนึกสงสารเขาคงจะเป็นเพราะน้ำของแกที่ตักให้เขากิน ตั้งแต่วันนั้นก็เปลี่ยนไปจนได้แต่งงานกันเออนี่ก็คงจะเป็นกรรมอีก ยายได้ฟังป้าช้อยเล่าแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยทีเดียว ป้าช้อยก็ว่าตัวแกเองทำไม่ดีเอาไว้หลายเรื่องหลายอย่างมันก็คงเป็นเพราะทำไม่ดี ก็เลยทำให้มาพบเจอสิ่งที่ไม่ดี คุณทองดีได้ยินที่ป้าช้อยเล่าตั้งแต่ยังเป็นเด็กนั่งอยู่ข้างๆยาย มันนานมากแล้วเหลือเกินแต่ก็ยังจำได้จนกระทั่งทุกวันนี้ครับ เรื่องเล่าชาวบ้านอีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องที่ป้าสวัย เล่าให้ฟังป้าสวัยแกบอกว่าคิดตามภาษาคนแก่ว่าชีวิตคนเรานี่เนาะมันไม่มีอะไรเลย เกิดมาก็ดิ้นรนไปแล้วก็มันก็ไปจบลงตรงที่ทุกคนมันต้องจบเหมือนเหมือนกันนั่นแหละอ่า ป้าไหวเล่าให้ฟังว่าปีนั้นน่ะ ที่หมู่บ้านแกมันเกิดเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านอกสั่นขวัญผวา มีคนเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากชายป่า พอเห็นเท่านั้นน่ะคนที่เห็นที่เป็นผู้หญิงวิ่งหนีเข้าหมู่บ้านเลยตะโกนลั่นเลย เสียงนี่แหลมเปียบจะบอกไม่รู้ผีหรือคนไม่รู้คนหรือผี พูดวนไปวนมาอยู่งั้นน่ะ เมื่อถูกสอบถาม เธอก็บอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากชายป่าแล้วหน้าตาเขาไม่เหมือนคนเลยมันเต็มไปด้วยความน่าเกลียดน่ากลัว พอรู้ก็ไม่รอช้ากันละเวลานั้นใกล้ค่ำแล้วด้วยแต่ก็ไปกันหลายคนทั้งผู้ชายผู้หญิง พอไปถึงก็เห็นผู้ชายคนนั้นจริงๆหน้าตายังกับผีไม่มีผิดแสนจะน่ากลัว ผู้ชายคนที่ว่านี้รูปร่างสูงใหญ่เสื้อผ้าแทบจะไม่มีติดตัวขาดขาดวินวินไปหมด แล้วพวกที่ไปกันมองดูแล้วเห็นว่าเขาไม่มีอาวุธอะไรก็เลยถามว่าเขาเป็นใคร เวลานั้นเขายืนอยู่ใกล้ๆต้นไม้ต้นหนึ่งกำลังจ้องพวกที่ถามอยู่ไม่วางตาเชียว เขาไม่ตอบว่าเขาเป็นใคร แต่ชี้มือเข้าไปในป่าเสร็จแล้วก็เดินหายเข้าไป มีคนจะตามแต่ว่ามีคนห้ามเอาไว้บอกมันไม่ปลอดภัยมันใกล้จะค่ำแล้วด้วย ในปีนั้นที่หมู่บ้าน ของป้าสวัยเนี่ยมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นหลายเรื่อง ทั้งน่ากลัวทั้งแปลกก่อนหน้านี้ก็มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งตายต่อมาก็มีคนตายอีกหลายคน คนที่ตายน่ากลัวมากกว่าใครก็ชื่อนางใบ้ นอนตาค้างแล้วปากของนางก็อ้ากว้าง เขาพบศพของแกในบ้านหลังเล็กของแกเองน่ะ แกอยู่กับลูกผู้ชายคนผู้หญิงคน แต่ว่าพวกเขามาอยู่กันในช่วงนั้นไปรับจ้างเกี่ยวข้าวที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง เวลานั้นป้าสวัยอยู่ที่บ้านปีนั้นแกอายุประมาณสักสิบสองปี แกกลัวมากเลยในข่าวที่เขาเอามาเล่ากันนะจนไม่กล้าออกจากบ้าน กลางคืนก็นอนกับแม่ไม่ยอมห่างกลัวมันจะขึ้นมาบนบ้านอย่างที่ ป้าใบโดนคนร้ายฆ่าตาย ป้าใบนี่แกเป็นใบ้พูดไม่ได้แต่ก็มีผัวนะมีลูกแล้วผัวแกก็มีอันเป็นไป แกไปรับจ้างเขาตัดโค่นต้นไม้โดนต้นไม้ล้มทับกลางตัวท้องแตกเลยอ่าตาย ป้าใบไม่ใช่คนมีพิษมีภัยอะไรเลยบ้านอยู่ห่างชุมชนใกล้ๆดงไผ่ ฐานะยากจน แต่คนร้ายก็ขึ้นบ้านฆ่าแกตายแล้วก็จับตัวคนร้ายไม่ได้ เช่นเดียวกับรายอื่นๆที่ตายเพราะโดนฆ่าเหมือนกันคนร้ายจะบีบคอหรือว่ารัด ลำคอ สิ่งที่มันต้องการไม่ใช่ทรัพย์สินแต่ว่าเป็นข้าวปลาอาหาร มันจะเข้าบ้านของเหยื่อในยามดึกสงัด แต่บางทีก็กลางวันแสกๆพอเจอเจ้าของบ้านมันก็ฆ่าเสียตาย ไม่มีใครรอดชีวิตมาพูดจาบอกกล่าวได้ว่ามันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหน้าตาเป็นยังไง และผู้ชายที่น้าจิตไปเจอแล้วก็แหกปากร้องลั่น วิ่งออกมาจากชายป่านะ คนนี้ไม่เคยมีใครเห็นเขามาก่อน เขาเป็นคนนอกหมู่บ้านเขาเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่น่าไว้วางใจ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ พอเช้าชาวบ้านก็รวมตัวกันเพื่อล่าหาตัวชายคนนั้น ผู้ใหญ่กำนันเป็นคนนำ ชาวบ้านก็ตื่นตัวและตื่นเต้นกันมากแล้วก็ยังตื่นกลัวด้วย ไม่มีใครออกจากบ้านไปทำนากันในวันนั้นน่ะ คนที่ไม่ได้ออกไปช่วยตามล่าก็อยู่แต่ในบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงคนแก่แล้วก็เด็กๆส่วนพวกผู้ชายเขาก็ร่วมมือกันออกไปตามหาผู้ชายแปลกหน้าคนที่ว่าเนี่ย แบ่งกันเป็นกลุ่มกลุ่มเป็นพวกพวกแล้วก็แยกย้ายกันออกค้นหาเข้าไปในป่า โดยมีอาวุธติดมือกันไปด้วยส่วนใหญ่จะเป็นมีด ช่วยกันตามหาจนเจอแล้วก็จับตัวเขาออกมาจากป่า เขาพูดจาไม่รู้เรื่องหน้าตามีแต่แผลเป็น หน้าเขาเนี่ยเคยต้องเละมาก่อน แล้วรู้สึกออกจากฟั่นเฟือนด้วย ถามยังไงก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน กำนันก็เลยคุมตัวส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เสร็จแล้วเขาพูดกันในตอนหลังว่าผู้ชายคนเนี้ย น่าจะเป็นไอ้เสือปล้นหรือว่าคนร้ายที่หนีคดีร้ายแรง แล้วก็อาจจะโดนคู่อริรุมทำร้ายจนหน้าตาเป็นแผลเต็มไปหมด แต่ไม่ตายอาจจะมีคนมาช่วยหรือเปล่ายังไงไม่รู้ก็รอดอยู่มาได้ หลบหลบซ่อนซ่อนอยู่ตามป่าเรื่อยไป คาดว่าคนที่ตายในหมู่บ้านก็คือเหยื่อของเขาคนนี้แหละ ที่ลงมือฆ่าเอง เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วนี่ข่าวการตายของชาวบ้านก็เงียบหายไป ความตายอยู่ใกล้แค่คืบ ชายคนนี้หยิบยื่นให้ตั้งหลายคน ทั้งคนรวยทั้งคนจน อ่า คนจน มากๆอย่างป้าใบก็โดนกับเขาด้วย ส่วนคนที่ตายคนหนึ่ง มีฐานะดีมาก ก็โดนฆ่าตายเหมือนกัน ผู้ชายคนที่ว่าเนี่ยคือคนที่ชาวบ้านไม่เคยอยากยุ่งเกี่ยวด้วย เขาบอกไม่ใช่คนดีให้กู้เงินแล้วก็คิดดอกเบี้ยแพง แล้วพอไม่มีดอกจะส่งก็ยึดที่นาบ้างที่บ้านบ้างยึดแม้กระทั่งเรือนชานที่อยู่อาศัย ไม่มีผ่อนปรนไม่มีเห็นอกเห็นใจใครชื่อตาสี มันเป็นเพราะแกเอาเปรียบเขามากเกินไปตอนที่แกตายชาวบ้านเขาก็ไม่นึกเสียดาย แต่เขากลับพูดกันว่าเห็นไหมงกมากก็พอตายแล้วเอาอะไรไปได้บ้างอ่ะ แต่บางคนก็เถียงแทนแกบอกว่าแกเอาไปไม่ได้แต่ว่าทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ตกอยู่กับลูกกับหลานน้องแกก็จะได้ใช้กันลำไงแล้ว ชาวบ้านเขาก็ว่าเงินทองทรัพย์สมบัติจะได้มาจากการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขามันจะใช้ได้ไปสักกี่น้ำ คนอย่างตาสีนี่มีเยอะ อ่า แย่งชิงมรดกฆ่ากันตายในระหว่างพี่น้องก็เยอะ แล้วก็ปรากฏว่าลูกหลานน้องแกมีอยู่คนหนึ่ง เชื้อสายของแกนี่อ่า ชื่อนายสองนิสัยใจคอเหมือนแกเดะเลย ทำเหมือนกับแกปล่อยเงินกู้เหมือนกับแกแล้วก็ขูดรีดดอกเบี้ยแพงๆเหมือนกับแก ก็ดูเขามีความสุขดีแล้วคนก็ยังกู้ยืมเงินจากเขาอยู่ทั้งๆที่รู้ว่าเขาคิดดอกแพง ที่ว่าจะต้องยอมเขาก็เป็นเพราะว่าไม่รู้จะไปกู้ยืมจากใครแล้วก็คนออกเงินกู้ส่วนใหญ่ก็จะคิดดอกแพงเหมือนเหมือนกันมันหาถูกกว่านี้ไม่ได้เหมือนกันอ่ามันก็เลยต้องเอา ในสองคนนี้ก็ไม่ตายดี ตายขณะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองขับรถปิกอัพไปช่วยงานเขารถแหกโค้งพุ่งลงน้ำไม่มีใครช่วยได้ไม่มีใครช่วยด้วยเพราะว่าไม่มีคนเห็น มันดึกแล้วเขาไปงานเลี้ยงเมากลับมาตามลำพังคนเดียว ดีที่ว่าลูกเมียรอดตายเพราะไม่ได้ไปกับเขาด้วยทั้งที่นัดจะไปด้วยกันนะ แต่เมียเกิดพลาดล้มในห้องน้ำท่าไหนไม่รู้เดินขากระเพลกกระเพลกก็เลยไม่ไป พอแม่ไม่ไปลูกก็เลยไม่ไปก็เลยรอดตายอ่าแต่สองตายคนเดียว